ต้องถามคุณเบนซ์กันนิดนึงนะคะ ว่าของเราเองนะคะ รู้สึกว่าเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับริมฝีปากยังไงทำให้เราตัดสินใจที่จะทำคะ
อ๋อก็คือเราอ่ะเป็นคนแบบชอบทาลิปที่มันแบบแรงๆแบบเขาเรียกอะไรอ่ะทาแบบแจ๊ดๆเลยแต่ว่า
สีแจ่มๆใช่ปะ
ใช่แล้วคือแต่พอปากเราหนาค่ะแล้วมันทาลิปไม่สวยอ่ะ เราก็อยากปากบางๆให้มันแบบให้มันน่ารักนิดนึง
เนาะให้มีความแบบหน้าหวานจูบุนิดนึงนะคะ หน้าตาเขาสวยอยู่แล้วเนาะทุกคนเห็นปะเพราะว่าเนื้อปากเดิมทุกคนเห็นปะเป็นคนที่เนื้อปากของเขาค่อนข้างที่จะมาหนา แล้วก็ช่วงบริเวณเนื้อปากเงี้ยดูเป็นเส้นตรงใครสังเกตไหมคะเวลายิ้มรู้สึกแบบเป็นเส้นตรงรู้สึกปานๆเนาะ
ใช่ ใช่
นี้มีความละมุนนี้นะคะเอมินอยากได้อย่างนี้อะทุกคนแต่ปากเอมินมาบางแอบแบบเห็นเพื่อนๆเนาะเห็นหน้าเขาหน้าสวยอะต่อไปนี้นะทาลิปฉ่ำๆมาฝากกันบ้างนะ
ได้เลยค่ะ
แม่ นี่ทุกคน before after นะคะ เห็นอย่างชัดเจนมากๆ ฝีเย็บคุณหมอใกล้ๆอาจารย์ไอ้นี่ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ทุกคนเห็นไหมฝีเย็บคุณหมอนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความถี่มากๆนะคะ ของเราใช้เป็นเทคนิคพรีเมียมล็อก คือการเย็บด้วยไหมเส้นเดียวแล้วก็ช่วงห่างของเขานะคะ ค่อนข้างจะแบบไม่ได้ห่างมากนะคะทำให้หลังทำเสร็จทันทีนะคะ บวมน้อย บวมช้ำน้อย แล้วก็เลือดออกน้อยมาก ใครอยากได้ปากนี้นะแม่แคปได้แคปเลยนะคะนำมาให้คุณหมอดูได้นะคะ นี่จ้า โอเค นี่ โอ้โห คือละมุนมากอะทุกคนดูสิ สุดจริงนะคะ
ค่ะก็แนะนำที่นี่นะคะเพราะว่าคือหมอคุยแบบเป็นกันเองมากที่เนี่ยทำปากสวยอยู่แล้วมันมีรีวิวมีกลุ่มรีวิวนะคะไปดูได้เลยค่ะ